สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านต้นนะครับ พาผู้ใหญ่บ้านต้นมาทัวร์ครับแหม มื้อนี้อยู่กับสุดน้อยครับ มีเดียมครับ
โอ้ตู้ว่าติ
โอ้สุดมีเดียม
ตู้ใหม่บ่ครับ
ตู้เก่าครับตู้เก่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าเป้าสวัสดีครับ โอ้ ผู้ใหญ่เป้า คือมีร้านเดียวมื้อนี้ มาร้านเดียวเนาะ มาแบบมิดๆแม่นบ่ บ่บอกไผเลย
ลักมาได้ดิ
ลักมา
บ่บอกไผเลยแม่นบ่
อืม เออ ย้านเขาติดต่อ
อยากเขาถามบ่อยากเขาถามทาง
กับชุดมีเดียมครับวันนี้อยู่ที่บ้านหนองมุก บ้านหนองมุกตำบลเมืองน้อย อำเภอกันทรารมครับ ตู้ที่ใช้ก็วอเทคเหมือนเดิมครับ โอ้วอเทควอเทคพี่น้อง วอเทค ของเทียได้นี่ ของเทียได้นี่ สวัสดีครับอาจารย์แมน
ตั้งตู้ไม่เจอแน่สิไว้
โอ้ อาจารย์ค้อนไหวบันไดคือเป็นเด้ออันทีมเขียวเท่นี่ สวัสดีครับอาจารย์ดำครับ สวัสดีครับอาจารย์ก้องครับ
โอ้ยว่าสิเว้าพื้นคนอยู่ก็ถือโทรศัพท์เท่ๆเท่ๆมา
<laughs> ไปใส่ละอาจารย์ตอม
แต่งหน้าอยู่ครับ
เตียงหนาอยู่โอ้
ครับพระเอก
เตียงหนาท่าเรียบอาจารย์แม่นเอามอนิเตอร์ตัวใด ฮะ
บ่สั่งอเมเจอแน่สิไว้
เสียงกลางบ่
แม่นครับ
เสียงไม่เห็นมอนิเตอร์
เดี๋ยวเห็นมอนิเตอร์
โอ้สวัสดีครับ ลูกพี่
ให้เจ้าขึ้นนี่
กินข้าวเช้าแล้วบ่
กินแล้วครับ
ได้หยังกินครับ
เอาไว้
โอ้ได้เสืองามเนี่ย ได้หันหลังมาเบิ่งดู โอ้ธรรมนูญออนทัวร์ หัวหน้าทักได้หรือบ่ บ่ กำลังตั้งของนะครับพี่น้องวันนี้อยู่ที่บ้านหนองมุกตำบล ตำบลละทายเนาะ ฮะตำบลเมืองน้อยบ่ มันเป็นตำบลเมืองน้อยบ่ เออเอาเมืองน้อยละทายนั่นแหละเอา จังหวัดศรีสะเกษ ครับ ศรีสะเกษนี่โอ้ยนี่ต้องอาจารย์ดำเลยอาจารย์ดำคนคนศรีสะเกษได้นี่
ครับแม่นครับจานกล้องกับสีเกตด้วยกัน
บ่ อาจารย์ดำเจ้าคนเขมรอยู่บ่นี่
แม่นครับเกมอนครับ
ฮะ อีหลีบ่
กับบ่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 ใดครับ ผมไปอยู่โดนครับ
ไปอยู่ดน
แม่นครับ
โอ
ผมเป็นคนแถวสรินครับ
้ โอ้เจ้าเป็นคนแถวสุรินทร์
โอ้ย
อาจารย์ก้องคนบ้านไหนก่อน
โอ้ผมไอ้แกงสะพือแล้วคนแกงสะพือว่าแม่นบ่
อันนั้นแหละครับผมบ่ผม ผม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 เศร้าอยู่ศรีสะเกษแล้วครับ
เจ้าอยู่ศรีเกษแล้ว บ้านบ้านบ้านอยู่ศรีเกษบ้านหยังอาจารย์ก้อง
วังหินครับ
ฮะ
วังหินครับ
วังหินโอ้วังหิน
แต่ว่าผมผมผมเศร้าอยู่แล้วครับ
เศร้าอยู่แล้วหนูหลายได้วังหิน เมื่อนั้นไปอ้อมเทียบอ้อมเดียนไปฮอดสังขะเมื่อใดหนูอยู่วังหิน
คือบ่เอาเมซอนมาฝากเนี่ย
โอ้ผู้สาวถามหาอยู่อาจารย์แม่น ย่างเข้าไปแทนที่จะถามหาข่อยอันมื้อนี้เล่นกับไอ้แม่นบ่จ้าเพิ่นว่า
แม่นบ่
โอ้อาจารย์แม่นคือ
บ่เอามานำเนี่ยมา
อาจารย์แม่นคือของดีแท้ขอขอของดีแหน่อาจารย์ เจ้าได้มาจากอาจารย์เบ้นบ่
โอ้ได้มาบักหลายหนึ่งเอาทีมข้างทางกับปานนั่นเด้
จำ จำพ่อเจ้าไปหาอาจารย์เบ้นดูเนาะ อาจารย์เบ้นเป่าหัวให้บ่ ศิษย์เอกบ่ โอ้วันนี้ กับเขื่องในมิวสิคนะครับเนี่ย กำลังตั้งกองครับพี่น้องอาจารย์ก้องกำลังตั้งกอง โอ้กองไม้เฮาคือตะลิตวนแท้
ชีวิตขนาด
สู่ชีวิตขนาดผู้ใหญ่บ้านตัดให้ไหมแน่เด้อ ตัดได้บ่
เอาเจ้าได้เมียมันนุ่นนุ่นจานบ่
แม่นแล้วเนาะ
เขาว่าอยู่เจ้าคือจังคนอยู่เขื่อนคือไปอันอันนั้นอยู่พุ่น
เมียผู้แรก
เห็นแต่วัด ฮะ
เมียผู้แรกมันอยู่ท่าไห
โอ้
หมู่หนึ่ง
ว้าวไปทั่ว เมียไผเมียมนุษย์เศร้าบ่ครับ
อาจารย์วิทย์ไปไหนล่ะ
มีไปคั่วอยู่
ไปครัว
เออ
หิวข้าวบ่
ไปเข้าเจ้า ขัวหนูให้
โอ้หนูมาไส
เข้าเจ้ามาฝาก
ผู้ใดมาฝาก
จากเข้าเจ้าบ้านนี่ละ
บ่โอ้ยมีฮอด
แน่นอนนี่
เอฟซี
โอ้
ไอ้ตอมเด้คือบ่ไปขัวไอ้ตอมไปขัวนี่ล่ะ
เจ้าภาพก็เจ้าขัวอยู่
หัวหน้าตั้มมาบ่ล่ะ
บัว
ติดต่อบ่ได้บ่
ติดต่อบ่ได้ ไปถามหมู่บ้านไปถามว่า ไปเผาถ่าน
เออก็บอกแล้วเจ้าไปกับส่วนใหญ่เด้อหัวหน้าเด้อส่วนใหญ่บ่มีคนขับรถเด้
แน่บ่มิด เออแน่นอนดีว่ะ
แต่ว่างานแปดเก้านี่เอาส่วนน้อยไปช่วยอยู่ แปดเก้าสิบพอดีสิบลบมาตัวเจ้าก็พากันไปยโส
เราอยากไปสุดหน่อยครับ
ส่วนใหญ่มันบ่มีโซเฟอร์ โซเฟอร์ส่วนใหญ่มีแต่มาลอกกอกแกก มันบ่มีไผดูแลช่วยข่อยนะ พอดีให้หัวหน้าตั้มมาขับนี่พอดีน่ะ แต่ว่าเมื่อเมื่อว่างเฮาก็ไปนำกันคือเก่า คือแปดเก้านี่ไปไปเอาเอาลูกน้องส่วนน้อยก็เอาไปโลด เพราะว่ามันก็ต่างได้เงินใช้ตัว
อ่ะปื
ขัวหนูอีหลีบ่
ด อือหื
โอ้ยพี่น้อง
อ
โอ้ย มีเดียมอาจารย์วิทย์มีฮอด เอฟ ซี เอาหนูมาให้ โอ้
ที่แรกว่าไม่เราเอาเหรียญเว้ย
ถือเนี่ยถือเนี่ยที่ได้รูป โอ้ย เอฟ ซี อาจารย์วิทย์เอาฮอดหนูมาให้
นี่เด้บ้านนี้ล่ะ
โอ้
โอ้ มีฮอด เอฟ ซี เอาหนูมาให้
นอนนอนครับ
เอาจังน้อยเช้าเสียครับพี่น้อง ถ้าอาจารย์มือกีตาร์ก็บ่มาจักเทื่อแต่งตัวบ่ทันแล้ว